ว่ากำลังจะขึ้นมา
ค่ะ
ย่างขึ้นมาฮอดบันไดขั้นที่4อันนี้คือ
ตอน
อาจารย์เพิ่นฝันงวดที่แล้วเด้
จ้ะ งวดที่เป็น405 เนาะเพิ่น
แมนครับตอน
มีมันยิ่งขึ้นมาเนี่ยคือใส่สบายสีเขียวเนาะค่ะใส่ชุดสีเขียวแล้วก็ก้าวมาบันไดขั้นที่
ครับ ขั้นที่
4เนาะค่ะแต่
4มาฮอดขั้นที่4ครับ
แมนค่ะแต่พระอาจารย์ว่าบ่ให้ขึ้นมา
ครับหยุด
คือหยุด
ครับเพิ่นว่าจังซี่
บ่ให้ขึ้นมาก็คือให้ไล่ลงไล่ลงไปเนาะค่ะแบบ
ครับ กะบอก บ่ถึงกับไล่ดอกกะบอกเพิ่นว่ากลับไปบ่มีหยังสิเว้ากันอิหยังประมาณนั้นนะ
คือเพิ่นให้กลับไปก่อนเนาะค่ะ
แต่ว่าไปพูดตอนนั้น อาจารย์ยังบ่ฮู้เด้ ว่าผู้หญิงสุดเขียวเนี่ยคือผู้ใด
แม่นค่ะ เป็นไผเนาะค่ะ
แม่น เพิ่นอยู่มา10 กว่าปีบ่เคยฝันเห็นผู้หญิงจักเทื่อ
จะมีฟันวางหัน
เพิ่งจะฝันงวดบังหันน่ะครั้งแรกครับ
งวดที่ออก50เนาะ
ครับ 0405
ค่ะ แมนค่ะ
ครับ ก่อนหน้านั้น
ค่ะ
ก่อนหน้าที่เพิ่นจะฝันน่ะ น่าจะประมาณเดือนนึงนี่แหละที่ เพื่อน
ค่ะค่ะ
นะญาติ
ค่ะ
เพิ่นเอา รูปปั้นองค์พญานาค องค์ประมาณนี่ละที่เอามาไว้ในสาปะคาบน่ะ
ค่ะ ก็น่าจะซ้ำบ้านแม่ครู่อยู่
ครับ
ค่ะจะประมาณ8เอาบ่ถึง80น่าจะประมาณ50ค่ะประมาณ 50ค่ะ50ถึง60เซนนี่แหละค่ะความสูงนะคะ
50 เซนติเมตร ครับ แล้วกาเป็นองค์สีเขียวครับ
ค่ะ
พญานาคองค์สีเขียว
ค่ะ
มานี่ อาจารย์เพิ่นมาได้ยินความฝันของแม่ครู่ที่แม่ครู่ฝันว่ามีผู้หญิงที่ใส่เสื้อแขนกระบอกประมาณนี้แมันบ่
ค่ะ
ประมาณนี้ใส่สุด
ค่ะเพิ่นจะ
ผัด ครับผ้าถุง
กระบ อกที่จะประมาณนี้แล้วก็ใส่ผ้าถุงเนาะจะเป็นออกกลมๆจักหน่อยเนาะค่ะสีเสื้อ
ครับ ที่ว่าให้เงินแม่ครู่20 บาทนะเอ้ยบ่แม่น
เอ้ย2,000
2,000 ให้เงินแม่ครู่ 2,000
จะไป เพิ่นบอกว่าตอนนั้นที่แม่ครูฝันเนาะว่า สอยหายบ่แม่นบ่สอยขาดบ่แม่นบ่ได้เพิ่นก็ถามว่าได้ไปจำบ่ได้ไปหยังบ่คือถามคือจังคนแม่ครูว่าบ่ได้จำแต่ว่ามันหาย
ครับ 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 ครับ
มันบ่ขาดแต่มันหายไปเลยเพิ่นเลยว่า
ครับ
ให้ยืมเอาบ่เพิ่นบอกให้แม่ครูเนาะ
ครับ ครับ
แม่ครูว่าโอ๊ยบ่เอาถ้าให้ยืมบ่เอาแม่ครูว่าถ้าให้เอาอยู่
ครับ ครับ
เพิ่นก็เลยว่าอาสั่นให้เพิ่นให้ 2,000เนาะเพิ่นให้
ให้ 2,000
แม่ครูก็เอาไป
แล้วบัดนี้เพิ่นว่าอีหยังนะ หม่องที่เพิ่นอยู่มันหกว่าติ
จ้าแต่ คือพอเพิ่นให้เงินแล้วแม่ครูก็ไปที่จะไปซื้อทองนี่แหละก็ไม่เห็นน่ะ ไม่เห็นเนาะแต่ตอนที่แม่ครูกำลังสิย่างออกเพิ่นว่า หม่องนี้มันโฮกโฮกเพิ่นว่าจังซี่เนาะมันโฮกโฮกแต่ว่าแม่ครูมองเห็นน่ะที่เพิ่นซี้ไปน่ะมันจะเป็นใบไม้เต็มไปหมดได้เป็นที่บางแบบ ขี้โคลนอีหยังจังซี่เนาะเพิ่นก็เลยบอกว่า กวาดให้แน่เด้อเพิ่นว่าจังซี่เนาะซึ่งมื้อนี้แม่ครูก็เลย กับทีมงานเนาะค่ะ
ครับ
ได้ไปทำความสะอาด
ทำความสะอาด
หม่องหัน
ครับ
แต่แม่ครู ในความฝันของแม่ครูน่ะ แม่ครูบ่รู้ว่าตรงหันบ่แต่ว่าตรงหันน่ะเลอะอีหลีเด้
แม่น
แล้วก็เฮ็ดออกมาคือที่นี่เพิ่นสามารถย่างไปได้
ครับ ครับ
ค่ะค่ะแต่จะขึ้นจะลงเฮ็ดอีหยังน่ะ
อืม
ได้สะดวกแล้วหม่องที่เฮาทำความสะอาดน่ะเนาะ
กะพระอาจารย์มือผมก็เป็นย่างเลาะหาว่ามันน่าจะเป็นตรงไหนพระอาจารย์เพิ่นก็เลยเพิ่นน่าจะฝันอหยังสักอย่างหนึ่งล่ะ
จ้ะ ค่ะเพิ่นถึงบอกว่าหม่องนี้
เพิ่นแม่นครับที่เพิ่นส่งข้อความมาตอนประมาณตี 3
ค่ะ
ที่มาบอกมาถามผมว่าฮู้แล้วยังว่าผู้หญิงที่แม่ครูฝันเป็นไผ เพิ่นถามว่าเสื้อเอวลอยจักหน่อยๆบ่
อืม แม่นค่ะ
แม่นบ่
แม่นแม่นแม่นค่ะคือจะแบบว่า
นั่นเห็นบ่
จะไม่ใหญ่นะคะจะเป็นกระบอกเป็นทรงกระบอกหน่อยทรงเข้ารูปอย่างเงี้ย
อืม ครับ เดี๋ยวขัน อากาศยังไงกล้องมาด้วยอย่ามาทางนี้อีกนะ
ค่ะ
เพิ่นมาแล้วพุ่น
ค่ะค่ะคือจะเข้าทรงจักหน่อยเนาะค่ะที่นี่
ครับ
แม่ครู่น่ะก็เลยได้เงินจากเพิ่นไปเนาะค่ะได้เงินจากเพิ่นไปก็ได้ ไปซื้อไปหยังแล้วเนาะค่ะ แม่ครู่ก็บ่คิดว่าก็ของจะฝันอีกเด้
ครับ ฝันซ้ำมือใดครับเมื่อคืนบ่
แม่ครู่ฝันเมื่อคืนนี่ค่ะฝันเมื่อคืนนี่แม่ครู่ก็เลยมาฝันว่า
นั่น บ่
แม่ครู่จะย่างเข้ามาประตูโค้งเพิ่นนี่ล่ะ
ครับ
ย่างมา ล่ะเห็นแม่ยิ่งผู้นั้นล่ะผู้เดิม
ครับ
ค่ะแต่ใส่เสื้อคนละสีแต่มันทรงแบบเดียวกัน ใส่ผ้าถุงคือเก่าแต่ทรงแบบเดียวกันแต่คนละสีที่นี่จะออกเป็นื
ครับ อ ม
ครีมๆเป็นสีขาวกับบ่ขาวแบบนี้ค่ะจะครีมกับบ่ครีมจังซี่นะคะ
บ่ ครับ
เพิ่นยืนคุยกันแต่อยู่ค่อนข้างที่จะไกลกัน
ยืนคุยกับปูบ่
กับผู้ชาย ดำๆใหญ่ๆสูงๆค่ะ
อ๋อปูพุ่มครับ
กะใหญ่อยู่เด้เป็นผู้ชายแบบบึกเลยล่ะจังซี่เนาะ
ครับ ครับ ครับ
คือผู้ชายนี่ ว่าให้แม่ยิ่งว่าทำไม เป็นหยังต้องเอาคนเข้ามา
ครับ
เพิ่นว่าเนาะ บัดนี้เอาบ่เอาเข้ามาได้จังใดเพิ่นว่าจังซี่ต้องให้เขาเข้ามา
ครับ ครับ
เพื่อสิ ได้มาเก็บเกี่ยว
ครับ
อันนี้เพิ่นเว้าจังซี่เนาะ
กับประมาณว่าได้เฮ็ดได้สร้างละมั้งประมาณนั้นเนาะ
แม่นค่ะใน
ครับ
มันสิได้เก็บเกี่ยวเพิ่นนี่แหละว่า เก็บเกี่ยวนี่เฮ็ดเองบ่ได้บ่เพิ่นว่าจังซี่ เฮ็ดผู้เดียวบ่ได้บ่บัดใดที่นี่ ผู้แม่ยิ่งเลยว่า ถ้ามันถึงเวลาแล้วเฮ็ดจังใด ก็ได้เก็บเกี่ยวคือเก่า
ครับ
ค่ะก็ได้เก็บเกี่ยวคือเก่าจังซี่นะ
ครับ
ปู่ภูมิเพิ่นเลยบอกเนาะค่ะผู้ชายหั่นแหละแต่แม่ครูตีว่าเป็นปู่ภูมิเนาะ
ครับ น่าจะปูพุ่มล่ะผู้โต
ค่ะผู้ชายก็เลยบอกว่า
ค่ำๆใหญ่ๆ
อันนี้กองเงิน ข้างหลังเป็นกองเงิน
ข้างหลังโบสถ์
แม่ครูบ่รู้ว่าเป็นข้างหลังโบสถ์บ่แต่ว่าเพิ่นมาข้างหลัง
บ่ ครับ
เป็นกองเงิน
ข้างหลังเป็นกองเงินครับ
ค่ะ ตรงกลางเนี่ยจะเป็นอู่ข้าวอู่น้ำมีผักมีหยังมีทุกสิ่งทุกอย่างที่มนุษย์ต้องการที่จะอยู่กิน
ครับ ครับ อ๋อ
แต่ว่าข้างหน้าที่เป็นประตูโค้งที่เฮาย่างเข้ามานี่
ครับ
จะเป็นทองล้วนๆ
เป็นกองทอง
เป็นกองทองในความ
ครับ
เพิ่นเว้าเด้อค่ะเพิ่นเว้า
เพิ่นเว้าครับ
หมายที่มียิ่งผู้นั้นก็เลยว่า มันถึงเวลาแล้ว ที่จะเอา ที่ข้างหลังกับข้างหน้า
ครับ
แต่ปู่ภูมิบอกว่าเอาตรงกลางได้บ่ เอาแหนงมันไปก่อนเพิ่นว่าเอาแหนงมันไปก่อน
อืม ครับ ครับ
ค่อยๆเก็บกินแหนงไปก่อน
คือก็คือให้กินไปเรื่อยๆ
ค่ะให้กินไปเรื่อยๆ
กินเรื่อย
ในความฝันของแม่ครูมันเหมือนกับแบบ สวนผักไหมคะ
ๆครับ
จะเป็นคือแบบว่าเป็นต้นกะหล่ำเป็นต้นอีหยังที่มันมีแหนงเห็นไหมคะเพิ่นบอกให้เก็บกินแหนงมันก่อน
ครับ ครับ
แต่แม่ยิ่งบอกว่า บ่กิน บ่กินแหนงบ่เก็บแหนงบ่เอาเอาไว้หั่นซะก่อนเดี๋ยวค่อยเก็บที่หลัง
อืม ครับ อ๋อ
อืม
ค่อยเก็บที่หลัง
ครับ
ขอเอาข้างหน้ากับข้างหลังได้บ่
ก็คือเอากล่องเงินกับกล่องทอง
แม่นค่ะที่เพิ่นคุยกัน แต่บัดนี้ผู้ชายเลยโมโห
ปูโมโห
ศูนย์
ศูนย์ศูนย์
จ้ะ
ครับ
ศูนย์แห้งศูนย์แห้งก็เลยว่าถ้าถึงเวลาฮอดเกี่ยวเขาน่ะ
อ๋อ
สิได้เกี่ยวเองเด้เพิ่นว่าจังซี่
อ
อืมื
ถึงเวลายามได้เกี่ยวเขาน่ะสิได้เกี่ยวเองเด้
ม ครับ
ที่นี่แม่ยิ่งก็เลยว่าถ้าถึงเวลามีผู้บ่อึดผู้ที่จะมาซอยเกี่ยวเพิ่นว่าจังซี่
อื
โอ
ม้
นี่คือแม่ครูบ่รู้ว่า มันเป็นการสนทนาธรรมของเพิ่นบ่คือเหมือนกับว่ามนุษย์ไปนั่งฟัง
ครับ ครับ
ก็เลยบ่สามารถที่จะเว้ากันตรงๆได้แม่ครูเว้าแม่ครูก็ขนลุกไปนำเด้
ครับ
มันดูเด้ <laughs> ตั้งหมดเลย
อ๋อ
แบบว่า คืออยู่ในหันน่ะมีแม่ครู
ครับ
นั่งฟังเพิ่นเว้าเนาะ บัดผู้ชายก็เลยว่า ถ้าถึงเวลานี่จะมาเก็บเกี่ยวนี่สิเก็บเกี่ยวผู้เดียวบ่แม่ยิ่งบอกว่าถ้าถึงเวลาบ่อึดผู้สิมาเกี่ยวซอย
ครับ ครับ
บัดนี้เพิ่นก็เลยว่า ผู้ชายน่ะก็โมโหสูนเลยเพิ่นก็เลยว่า ข้าว่าสั่นแล้วแต่เพิ่นว่าจังซี่แล้วแต่แต่มีความโกรธ
อืม ปูว่าแล้วแต่
แม่นมีความโกรธ แม่ยิ่งนี่ก็เลยเข้าใจในความรู้สึกของผู้ชายเนาะค่ะก็คืออาจจะเป็นปูพุ่มในความรู้สึกของแม่ครูเนาะ
ครับ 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 ครับ
เพิ่นก็เลยว่าข้าพเจ้าขอเวลาได้บ่
ผู้ย่านั้นว่า
แม่นค่ะขอเวลา
ครับ
2-3 วันได้ไหม
ครับ
เพิ่นว่า
ขอเวลา2-3 วัน
จ้ะ
อืม
2-3 วันได้บ่
ในการที่เฮาสิเฮ็ดสิ่งหมู่นี้
แม่นค่ะแต่ความหมายของเพิ่นน่ะ แม่ครูจะตีอยู่2อย่าง
ครับ
1ตัวเลขเข้าแล้ว
ครับ
แต่อยู่ที่ว่าปู่จะอนุญาตบ่ ถ้าปู่อนุญาต ตัวเลขจะไม่หลุด
ครับ
ในความรู้สึกของแม่ครูเด้อ
ครับ
ถ้าปู่ อนุญาตจะไม่หลุดแต่ถ้าเพิ่นบ่อนุญาตคือหลุดแต่เมื่อคืนนี้แม่ครูฝันน่ะ
ครับ
คือให้เวลาอยู่
อื
แต่ก็ยังมีความรู้สึกโกรธ
ม ครับก็คือผู้ก็อาจสิรู้สึกว่า
เออ ยัง
ย้านมันวุ่นวายบ่อยากให้เกิดความวุ่นวาย
ย่านวุ่นวาย อ่า
ก็คืออ้าวมีกล่องทองอยู่ข้างหน้ามีกล่องเงินอยู่ข้างหลัง
อ่า
ตรงกลางเป็นอูข้าวอูน้ำซึ่งสามารถเก็บกินไปได้
แม่นค่ะ เรื่อยๆ
เรื่อยๆก็คือ
จ้ะ
ให้เรา ค่อยๆกิน
ค่อยๆ
กินไป
ค่อยๆกิน
กิน
เรื่อยๆแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเอากล่องเงินกล่องทองไปปุ๊บจั่งซี้
ค่ะ ค่อยๆค่ะ
มัน มันสิหมด
มันสิเบิด
อืม
ประมาณนี้บ่
บ่
คิดว่า
บ่ได้คิดว่าเบิดแต่เพิ่นบอกว่า
ครับ
ในความหมายของแม่ครูน่ะ
ครับ
คือใครเข้ามาได้
ครับ
คือจัง ที่นาซิบเข้าไป
ครับ
นาซิบก็นำมาให้
ครับ
แล้วแต่บุญวาสนาแต่ละคนที่จะได้บ่ต้องเอิกกระเลิกบ่ต้องวุ่นวายนี่คือได้
ครับ ครับ อืมครับ
แม่นบ่ แต่บัดนี้บางคนก็ได้คือจังเพิ่นว่านั่นแหละ ได้กินแหนงมัน
ครับ
คือบ่ได้กิน
บ่ได้เต็มๆครับ
ค่ะถ้าแม่นหัวกะหล่ำเนาะเฮาบ่สามารถกินหัวกะหล่ำได้
ครับ
เฮาไปกินแหนงมันเก็บกินแหนงมันแทนก่อน
อืม
หัวมันเอาไว้ก่อนจังซี้นะ
แต่ว่ากะหล่ำนี่มันสิมีแหนงมันก็ต้องเอาหัวออกไปก่อนเดะ
มันแบบนี้เพิ่นบอกให้ไปเก็บกินแหนง
เพิ่นว่าให้กินหยังเนาะ
ครับ
แต่ว่าในความฝันแม่ครูน่ะคือเพิ่นบ่เอาเพิ่นว่ามันเฮ็ดบ่ได้
ครับ ครับ
มันบ่พอ
ครับโอ้
มันบ่พอเพิ่นบอกว่าคำว่าไม่พอ
ครับ
ถ้าพูดถึงว่าการกินน่ะคำว่าบ่พอนี่มันจะบ่มีแม่นบ่คะ
ครับแม่นๆๆ
ก็เลยแม่ครูก็เลยมีตีความหมายคือเพิ่นสนทนาธรรมกันตรงนี้แม่ครูเลยตีออกมาตรงนี้ล่ะค่ะ
อืม ครับ
ถ้า เป็นความฝันที่จริงเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะแม่ครูฝันแม่นหรือแม่ครูฝันจริง ฝันแรกนี่แม่ครูก็เชื่อว่ามันเป็นจริงแล้วล่ะ
ครับ
มันเป็นจริงแล้วซึ่งพระอาจารย์ก็เห็นแล้วก็
ครับ
ปู่กับย่าก็ไปบอกแล้ว
ครับแม่นๆแม่น
บอกพระอาจารย์แล้วเนาะว่าตรงใดตรงใด
ครับ
ที่เพิ่นที่แม่ครูซื้อได้
ครับ
ซึ่งแม่ครูมีความรู้สึกในส่วนตัวเด้อค่ะในความตัวคือ
ส่วน
ย่านี่เพิ่นอยากหาคนที่สามารถซื้อกับเพิ่นได้
ตัว
เพื่อจะบอกอีหยังหลายๆอย่างแต่ไปหาพระอาจารย์พระอาจารย์บ่รับเพิ่นเนาะ
ครับ
ไล่เพิ่นหนีขอโทษเด้อค่ะ
แม่นๆ
เอาปวดขาขยับหน่อย
คือพ่อแม่ครูเข้าไปเนาะค่ะแม่ครูเข้าไปก็เพิ่นสามารถที่จะซื้อน้ำได้เนาะค่ะเพิ่นก็เลยมาหาแม่ครูจังซี่นะคะ
ครับ ครับ
แม่ครูก็เลยว่า ตัวเลขเนาะค่ะตัวเลขของพระอาจารย์เนี่ยพระอาจารย์ เขมรเนี่ยเนาะค่ะพระลึกลับนี่พระเขมรลึกลับของเฮานี่คือ
ครับ
พระไข่นี่เนาะค่ะ
พระไข่ทุบหัวเนี่ยครับ
ไข่ทุบหัว
พระไข่ทุบหัวนี่
อืม
ถ้าปู่เพิ่นอนุญาตภายใน2 ถึง 3 วันแม่ครูจะตี2อย่าง คือ3 วันเราอาจจะได้งวดเดียว หรือ3 เดือน ถ้าเพิ่นให้เพิ่นปล่อย มันจะอยู่ได้แค่2 เดือนกับ3 เดือน
ประมาณนี้
ประมาณนี้คันเพิ่นปล่อยได้ดิ
มีอยู่สองอย่างเนาะ ครับ
อันนี้แม่ครูคือแม่ครูซื้อแบบนี้เนาะค่ะ ถ้าปู่ภูมิปล่อยอนุญาตให้เฮ็ด ถ้าเป็นงวดเดียวคงจะสร้างไม่เสร็จ แม่ครูเชื่อว่าน่าจะเป็น2
อืม
เดือนหรือ3 เดือน
ครับ
เพราะผู้หญิงขอแบบนั้น
ที่ว่า 2-3 วันของเพิ่นน่ะเนาะอาจจะเป็น 2-3 เดือนของเฮา
แมนค่ะ แมนค่ะ
ก็เป็นไปได้คือกัน
ค่ะ ก็คือแม่ครูกับฝันจังสี่เนาะค่ะ เพิ่นก็อาจจะมาซื้อกับแม่ครูแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้
ครับ แต่ว่าปู่ก็ ถ้าเบิ่งตามฝันนี่ปู่เพิ่นสิอนุญาตอยู่ตามคำขอที่ว่า2 มื้อ 3 มื้อนั่น
แม่นค่ะ เพิ่นก็ว่า
ครับ
เพิ่นมางั้น เพราะว่าเพิ่นใส่คำว่าเอาก็แล้วแต่เพิ่นว่าจังซี่
ถ้าก็แล้วแต่ก็แสดงว่าปู่ก็
อนุญาตอยู่ค่ะก็แล้วแต่
อนุญาตให้แต่อาจจะระยะยาวไม่ได้เนาะ
ไม่น่า ก็สิบ่นาน แต่ว่าในความรู้สึกของแม่ครูถ้าเพิ่นบ่มักอีหลีก็คือ3 มื้อนี่แหละค่ะ3 มื้อคิดว่าน่าจะผ่านไปได้ในงวดแรกเนาะค่ะ
ครับ
แต่คันเพิ่นอนุญาตที่เพื่อจะให้พระอาจารย์สร้างอีหลีน่ะ
ครับ
3 เดือน2 ถึง 3 เดือน
2 ถึง 3 เดือนครับ
บางที่เขาอาจจะได้แค่2 เดือนอาจจะเป็น4
ครับ
งวด
ครับ
เนาะค่ะ
แมนแมน
หรือบางที่เขาอาจจะได้ถึง3 เดือน
ครับ
อาจจะเป็น6 งวด
ก็เป็นไปได้คือกัน
จ้ะอาจจะ
แล้วแม่ครูว่า ตัวเลขตอนนี้คิดว่าน่าจะนิ่งอยู่นี่เพราะว่าปู่เพิ่นว่าอังั้นก็แล้วแต่แม่นบ่คิดว่า
แมนค่ะ คือตัวแม่ครู่นี่เนาะตัว
ครับ
เอ้าเดี๋ยวแม่ครู่จะโชว์ที่หลังเนาะ
ครับ
แม่ครู่ ถามความฝันก่อนว่า คือว่า FC ที่อยู่
อ๋อแม่น
อ๋อค่ะ
อาจารย์ ส่งอาจารย์โทรมาบ่ได้ส่งอาจารย์โทรมาเลย
ค่ะ ค่ะ
โทรมาตอนที่กำลังสิทายยานาง
ค่ะ
วังเที่ยงบ่ายสองมั้งเขาออกไปบ่ายสองประมาณนั้น
ค่ะ
ให้โทรหา FC สุรินทร์แน่
ค่ะ
เอาอาจารย์โทรไปหยังว่าซั่นดอก โทรไปโลดว่าซั่น
จ้ะ
ผมก็เลยโทรไป พี่ปัดว่าซั่นดอกอันอาจารย์บอกว่าให้ผมโทรหาพี่ปัดว่าซั่นดอก อ๋อว่าซั่นพี่ฝั
อืม
นว่า ปู่กับย่านี่ล่ะสนทนากันเมื่อคืนนี้ดิเป็นหยังคือฝันพร้อมกันเนี่ยเอา
อ่า ค่ะ แต่ว่าคันเว้าคนละอย่าง
เว้าคนละอย่างครับผู้หญิงกับผู้ชายคือกันยืนสนทนากันอยู่
อาจจะช่วงนั้นอาจจะตกลงกันได้แล้วจังซี่บ่คะ
กะบ่แน่ครับบาดนี้เพิ่นก็ว่าสนทนากันนั่นเรื่องของการฉลอง
อืม
ประตูโค้
ประตูโค้ง
งวัดที่สร้างมาสร้างเสร็จมาโดนเติบแล้วแต่ว่ายังบ่ทันได้ฉลอง
ค่ะ อืม
ครับ
ค่ะ
บาดนี้ เพิ่นคล้ายๆกับเพิ่นบ่นว่าเฮ็ดก็เฮ็ดแล้วตั้งแต่โดนแล้ว
เออ
เป็นหยังคือบ่ฉลอง
คือบ่ฉลอง อ๋อ ค่ะ
อยากให้ฉลองให้อยู่เพิ่นเว้ากันจังซี่เพิ่นคุยสนทนากัน
อ๋อ ค่ะ ค่ะคันค่ะถ้าคือจังความฝันของแม่ครูแล้วก็
สองคนน่ะ
FC เนาะ
ครับ
ถ้าเพิ่นเปิดเนาะค่ะ ค่ะเพิ่นเปิดหรือว่าเพิ่นอนุญาตแล้ว
ครับ
ในความรู้สึกของแม่ครู ตัวนี้ค่ะ
สีมาชัดบ่ครับ
จะมา
ชัดบ่
ชัดเจนครับ
คิดว่า
ค่ะจะมาเด้อค่ะ
ไกลโพดนะไม่
จะมา
นี่ค่ะ
ใช่เลยกล้อง
จะเป็นตัวนี้ทันทีเลยค่ะ
ครับ คิดว่าเลขที่อาจารย์ให้มานี่จะมา
ค่ะแต่แม่ครู่อยากให้ทุกคนตัดตัวหน้าด้วยนะคะหมายถึง ตัวนี้นำ เนาะค่ะ คือเฮาอย่าเน้นค่ะ
อ๋อกันบ่ครับ
ค่ะการตัวหน้าก็คือ03เนาะค่ะเอา0
ครับ
03 30นี่แหละค่ะ
อืม
แต่ตัวเน้นเราก็ค่อยเอาตัวนี้เนาะค่ะเอาตัวนี้
ครับ กะ3ตัวก็ 302
เพราะว่า อีกอย่างที่ค่ะ แม่ครู่จะตีอีกอย่างหนึ่งคือ 2-3 มื้อนี่แหละค่ะ 2-3 มื้อมันก็สิอยู่ในนี่พร้อมนะ
อืม2-3 วัน
ค่ะ 2-3 วันมันก็อยู่ในนี่เพราะฉะนั้นทุกคนกับเพิ่นก็ยังศูนย์อยู่จังเสียนไหมค่ะกับพยายามเอาศูนย์นะเอา03นำเนเด้อเนาะค่ะเอา03นำเพื่อจะบ่ได้พลาดเนาะค่ะ
ครับครับครับ อืม ครับ
เป็นครั้งแรกที่แม่ครูฝันแล้วก็โชว์ตัวเลขให้มึงพร้อมแล้วก็
ครับ
ค่อนข้างที่จะมั่นใจอยู่เนาะค่ะ
ครับ
นี่แหละค่ะตัวที่แม่ครูฝันเนาะค่ะ
ครับ
คือเพิ่นบอกอยู่ประมาณนี้ค่ะอยู่ประมาณนี้
แต่ว่าก็แปลกเนาะแม่ครู่เนาะ แม่ครู่เพิ่งเข้ามาครั้งแรกแม่ครู่ก็ซื้อได้แล้วครับ
ค่ะ ซื้อได้ค่ะ
ถ้าตามที่ความคิดของผมนะ ปูพุ่มนี่คือเพิ่นอยู่นี่มาแต่ใดเท่าใดแล้วโดนแล้วอาจสิหลายร้อยอาจสิเป็นพันปีก็ว่าไป
ค่ะ ค่ะ
ปูพุ่มนะสำหรับปูพุ่มแต่ว่าญาเนี่ย เพิ่นเพิ่งจะเข้ามา
แมนค่ะ
เป็นญาพญานาค
ค่ะอาจจะเป็น
คิดว่าเด้
แม่ครู่อาจอันนี้ในความเชื่อส่วนบุคคลนะคะแม่ครู่อาจจะเป็นลูกหลานของ
แม่นครับส่วนบุคคล
นาคก็เลยสามารถสื่อสารนำจังสี่ใดจังสี่ไหมคะเพราะว่าถ้าเป็นอย่างอื่นแม่ครู่จะสื่อสารบ่ค่อยได้เห็นไหมคะ
ครับ อ๋อ
แต่ว่าขันเป็นนาคนี่จะสู้เร็วค่ะจะสู้เร็วและจะเห็นเร็วจังสี่ไหมคะค่ะ
จะซื้อได้ ครับ ครับ ครับ
ค่ะนี่ล่ะก็คือแม่ครู่ก็เลยมาย้ำเน้นให้เนาะค่ะก็คือ
ครับแล้วมาเล่าสู่ฟังเนาะ
ก็มาเล่าสู่ฟังเด้อค่ะ
ครับ
FC คลิปนี้ก็ เป็นโค้งสุดท้ายแล้วค่ะโค้งสุดท้ายสามารถจับได้ก็ฟ้าวจับเด้อค่ะก่อนที่จะบ่ได้เนาะค่ะ
ครับ ครับมื้ออื่นวันที่1เหรอเด้เลขออกแล้วมื้ออื่น
ค่ะ ค่ะ
ครับ
จังใดแม่ครู่ก็ขอให้ปู่ภูมิปู่ย่าที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่รักษาอยู่วัดเนาะค่ะ ให้โชคให้ลาภกับ FC ทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะขอเพิ่งบุญบารมีเนาะค่ะเพื่อจะให้ FC ทุกผู้ทุกคนได้เนาะค่ะเพื่อจะได้มาสร้างมาแปลงซอยกันเนาะค่ะ
ครับครับ อ่า
ค่ะคลิปนี้แม่ครู่ขอ
เดี๋ยวขอถามนิดนึง
นิดนึงล่ะ
อันที่ว่าปู่กับย่าสนทนากันในฝันของไอ้ FC สุรินทร์น่ะ
FC ป่ะครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ว่าสิอยากฉลองให้อยู่แล้ว มีต่อบ่หือมีเท่านั้น
เพิ่นสนทนากันแค่นั้น
แค่นั้นค่ะ
เพิ่นแค่เหมือนกับว่ามาบนให้ฟัง
ค่ะ
มาบนสู่ฟัง
ค่ะ
ว่าเป็นหยังคือบ่พากันเฮ็ดประมาณนั้นครับ
ค่ะ
บัดนี้ก็เลยคุยกันกับพี่วัดกะเดี๋ยวก็สั่น เออเฮารอ
รอตรงนี้
รอไอ้
ค่ะแจ้ง
ปูกระเบื้องโบสถ์ ปูกระเบื้องโบสถ์ให้มันแล้วก่อนเฮาฉลองพร้อมกันคิดว่า
ค่ะ กะคือแจ้งเนาะค่ะ
ครับ
อันนี้คือพระอาจารย์ท่านเว้าเลยเนาะค่ะ เพราะว่าถ้างวดนี้เข้า
ครับ
เพิ่นฉลองเลยค่ะ
ครับ
อันนี้จากปากของพระอาจารย์เลย เพิ่นจะบ่ท่าหยัง ถ้าเข้าปุ๊บ งวดนี้เข้า เพิ่นฉลองเลยค่ะ ประตูโขงค่ะ ก็จะมานี่
ก็สิอยู่ภายในนี่ล่ะ
ค่ะ
ครับ ภายในเดือนนี้ล่ะ
ค่ะ
ภายในเดือน เอ้ย ภายในเดือนหน้า
ค่ะ
ครับ ถ้าเลขงวดนี้เข้า
เลขงวดนี้เข้า คือเพิ่นจะหามื้อหาเว็นเลยค่ะ ค่ะ
เอา ก็เท่านั้นตัวเนาะ
ค่ะ
รายละเอียดก็ชัดเจนครับผมเอาครับ
ค่ะ
ขอบคุณ FC หลายๆ เนาะ
ค่ะ
ครับ รับชมรับฟังนำกันครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ